ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ให้ท่านพักผ่อนหน่อยครับ ครับก็ ตอนนี้นะครับอย่างที่ลุงพร้อมพูดนะครับธนาคารกรุงไทยสาขาศรีสงครามก็จะเปิดวันนี้นะครับทวนหน้าสบายขึ้นเยอะลุงพร้อมครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการบัญชีของโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ต้องไม่ต้องเดินทางไปไกล นะครับแล้วก็ขอชื่นชมหลายโรงเรียนตอนนี้นะครับของสพปนครพนมเขตสองนะครับหรือว่าหลายหลายพื้นที่ทุกทั่วประเทศนะครับเป็นโครงการของรัฐบาลที่จะพลิกโฉมนักเรียนป หนึ่ง นักเรียนป หนึ่ง นะครับให้อ่านออกเขียนได้ในหนึ่งปี หลายโรงเรียนด้วยการแต่งยางรถนะครับให้ลูกๆนักเรียนได้เคลื่อนไหวตามฐานต่างๆปีนป่ายห้อยโหนมุดลอด ซึ่งเป็นการสอดคล้องการเรียนรู้เมื่อร่างกายเกิดการกระตุ้นนะครับหลายโรงเรียนทำได้ดีมากนะครับที่เผยแพร่ใน Facebook อย่างเช่นโรงเรียนบ้านขามเตี้ยใหญ่ ของท่านผอ.โกแมนคัตจันทร์นี่สุดยอดเลยโรงเรียนบ้านหนองบาเท้าทางศรีสงครามแล้วก็อีกหลายหลายโรงเรียนนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายของสปท นะครับทางสพปนครพนมเขตสองนะครับโดยท่านดร.คำพันธ์อัครเนตรนะครับแจ้งหนังสือไปยังโรงเรียนนะครับในเรื่องรายชื่อโรงเรียนแกนนำเข้าร่วมประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลิกโฉมโรงเรียนตามแนวทาง บี บี แอล เรียกว่าทางเขตสองนี่คัดเลือกโรงเรียนที่เป็นแกนนำนะฮะเข้าไปอบรมที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มิถุนายน งานนี้ก็จะมีผู้อำนวยการโรงเรียนนะที่เป็นโรงเรียนแกนนำครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนละหนึ่งคนคิดว่า ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วว่ามีหลายโรงเรียนมีโรงเรียนใดบ้างนะครับก็ขอให้ดูในเว็บไซต์ของสพปนครพนมเขตสองมาที่เรื่องความก้าวหน้าของคุณครูนะครับสพปนครพนมเขตหนึ่ง นะครับมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับคุณครูท่านผู้บริหารรองผู้บริการเป็นผู้บริการนะครับจำนวนแปดรายนะครับเป็นที่น่ายินดี ลำดับที่หนึ่งนะครับนางพรณภาเอกนิพนธ์นะครับรองผอ.ปิยมหาราชาลัยนี่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนยานางอำเภอเมืองนครพนมนายไพบูลย์รือชานะฮะรองผู้อำนวยการโรงเรียนพระธาตุพนม พนมวิทยาคารอำเภอธาตุพนมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดงอำเภอธาตุพนมจ่าสิบตรีพีรพัฒน์ไวยแสนเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านคำสว่างเมืองนครพนมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลางอำเภอปลาปาก นางจิตราดวงปรีชาคุณครูโรงเรียนบ้านโชคอำนวย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโชคอำนวยโอ้โชคดีจริงๆลุงพร้อมครับขึ้นที่นี่เลยเป็นครูขึ้นเป็นผอ.เลยหายากนะครับนายอนันต์ภูมิดารองผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมหาราชาลัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำโนนขามอำเภอเมืองนครพนมนายมนัสวงศรีชาเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นโนนหังหนองบัวสามัคคีวังยางนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองย่าปล้องขัวสูงอำเภอนาแก่ นายพิพัฒน์พงศ์สุริยนต์ ครูโรงเรียนบ้านดงป่ายุงอำเภอธาตุพนมเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนปราปากราชบำรุงและสุดท้ายครับยินดีกับนางจุธามาศปุ้ยชัยสอนเป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลนาแกพดุงราชกิจเจริญนะครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุตะไก้อำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมยินดีกับทุกทุกท่านนะครับที่ได้ก้าวหน้าสู่เส้นทางสายบริหารนะครับมาที่ทางสปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการโครงการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แบบมัลติมีเดียปฏิสัมพันธ์เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสปปนครพนมเขตหนึ่งก็จะดำเนินการพัฒนา โดยบุคคลที่สนใจแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับเครือข่ายละสามคน เครือข่ายละสามโรงเรียนนะครับโรงเรียนละหนึ่งคนรวมเจ็ดสิบห้าโรงเรียนดังนั้นทางสปปนครพนมเขตหนึ่งก็แจ้งไปยังโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกมาประชุมที่ห้องประชุมรวมใจสปปนครพนมเขตหนึ่งเพื่อวางแผนการดำเนินงานนะครับในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มิถุนายน มาที่สพปนครพนมเขตสองนะครับท่านดร.กพันธ์อัครเนตรแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนขยายโอกาสทุกโรงบอกว่าทางสปปนครพนมเขตสองจะดำเนินการพัฒนาศักยภาพครู เพื่อเตรียมสอบปิซ่า สองพันสิบห้า นะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับห้องประชุมสปปนครพนมเขตสองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกเรียนได้เตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาผู้เรียนการจัดทำทะเบียนดำเนินการปีปิซ่านะครับจัดเวลาพัฒนาผู้เรียนวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับทางสปปนครพนมเขตสองนะครับให้ท่านผู้บริหาร ตามรายชื่อโรงเรียนต่างๆต่อไปนี้นะครับให้ไปลงนาม คำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายคุณครูมีหลายโรงเรียนนะครับบ้านน้อยทวยนาเพียงชัยบุรีหาดกวนแก้วปัดโปงน้องเทานาว่าอ้าวยังไงก็มันเยอะนะครับเราดูได้ที่ทางเว็บของสปปนครพนมเขตสองก็แล้วกันครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ